ความมืดเบื้องหลังเสาหินเริ่มเกาะตัวกันหนาแน่นผิดปกติ หลินจ้องมองผ่านเลนส์กล้องของเธอด้วยมือที่สั่นเทา เธอเห็นเงาร่างสูงตระหง่านปรากฏขึ้นวูบหนึ่ง มันสูงใหญ่จนบดบังแสงจันทร์ที่ลอดผ่านยอดไม้ลงมา แต่สิ่งที่ทำให้เธอแทบจะหยุดหายใจคือ ดวงตาคู่หนึ่งที่เรืองแสงสีอำพันหม่นท่ามกลางความมืดมิดคู่นั้น มันไม่ใช่ดวงตาของสัตว์ป่าที่มีสัญชาตญาณนักล่า แต่มันคือดวงตาที่มีสติปัญญา และเต็มไปด้วยความนิ่งสงบที่น่าสยดสยอง เอกสารบางฉบับที่เราตรวจกัน โจนาธาน มันเขียนเหมือนว่าตัวอักษรพวกนั้นกำลังมองกลับมาที่พวกเรา หลินกระซิบเสียงสั่นเครือ โดยไม่ละสายตาไปจากจุดนั้น ในขณะที่ดรพิมพ์ชนก พยายามรวบรวมสมาธิเพื่อบันทึกสิ่งที่เห็น แต่เธอก็พบว่าหมึกในปากกาของเธอกลายเป็นสีแดงเข้มเหมือนเลือด และซึมเลอะเทอะไปทั่วหน้ากระดาษ นี่ไม่ใช่แค่ภาพลวงตาจากการเหนื่อยล้า แต่มันคือการตอบสนองจากคชบาล เขาไม่ได้มาเพื่อโจมตี แต่มาเพื่อเฝ้าดูว่าใครกันที่กล้าเรียกชื่อที่ถูกฝังไว้ใต้ผืนดินแห่งนี้ การปรากฏตัวครั้งที่สองนี้ ชัดเจนและหนักแน่นกว่าเดิม และมันบอกให้พวกเขารู้ว่า บัดนี้พวกเขาไม่ได้เป็นเพียงฝ่ายสำรวจอีกต่อไป แต่ได้กลายเป็นเป้าหมายของผู้พิทักษ์ตนนี้ไปเรียบร้อยแล้ว หลัง